เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา สวัสดีเจียงไฮ้ แลนด์มาร์คของจังหวัดนี้คงต้องที่นี่นะครับ พามาไหว้พระ 66 วัด วิถีล้านนาไทย ตอนที่ 16 มาถึงที่นี่แล้วนะครับ วัดร่องขุ่นหากถามนักท่องเที่ยว 100 คน 99 คนเมื่อมาเชียงรายแล้วจะบอกว่ามาวัดร่องขุ่นหรือว่า White Temple ที่นี่ผมก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อยากจะพานักท่องเที่ยวต่างชาติของผมได้มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระแล้วก็เยี่ยมชมงานพุทธศิลป์กันนะครับ วันนี้คุณคริสเพื่อนของน้าผมมาจากฝรั่งเศสนะครับ The first time in White Temple.
Yes, it's amazing.
Yeah.
Very beautiful.
Why you choose to visit White Temple?
Because I saw some picture and it look amazing.
Yeah. Let's go. ลองสั่นดูดิ
Wow, very loud.
วัดร่องขุ่นนะครับ เป็นวัดพุทธตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงราย ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 จนถึงปัจจุบัน โดยอาจารย์เฉลิมชัยคาดว่างานก่อสร้างวัดร่องขุ่นจะไม่เสร็จลงภายในช่วงชีวิตของตน วัดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเชียงราย และกลายเป็นสถานที่สำคัญระดับโลกที่โด่งดังทั้งคนไทยและต่างชาติ ด้วยความงดงามอ่อนช้อยของศิลปะทำให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปบนอีกโลกหนึ่ง ดินแดนสวรรค์อันสวยงามที่มีอยู่จริง ใครอยากรู้ว่าสวยงามอย่างไรต้องมาให้ได้นะครับ แล้วมีใครรู้บ้างครับ ก่อนจะสวยงามขนาดนี้วัดร่องขุ่นหน้าตาเป็นอย่างไร ชุมชนบ้านร่องขุ่นมีชาวบ้านมาอาศัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2430 เคยมีการก่อสร้างวัดร่องขุ่นที่ริมฝั่งลำน้ำลาวติดกับลำน้ำมอน แต่ต่อมาเกิดน้ำกัดเซาะจนไม่สามารถรักษาศาสนสถานไว้ได้ ในปี 2499 คณะศรัทธาได้ร่วมกันสร้างอุโบสถ และปี 2507 ได้เชิญพระพุทธรูปหินโบราณจากบ้านหนองสะอำเภอแม่ใจมาเป็นพระประธานในอุโบสถ ต่อมาในปี 2538 สภาพอุโบสถที่สร้างมากว่า 38 ปี อยู่ในสภาพทรุดโทรมมาก คณะศรัทธาจึงคิดที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา โดยเริ่มก่อสร้างในปี 2539 แต่พอเจอเศรษฐกิจฟองสบู่แตกในปี 2540 ปัจจัยของวัดเริ่มขาดแคลน และในปี 2540 อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ จิตรกรผู้มีชื่อเสียงระดับชาติ ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนบ้านร่องขุ่นโดยกำเนิด ได้ประวารณาตนเข้ามาสานต่อ เพื่อสร้างอุโบสถถวายเป็นพุทธบูชา หวังให้เป็นงานศิลป์เพื่อแผ่นดินด้วยปัจจัยของท่านเอง จนปัจจุบันวัดร่องขุ่นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก ที่นักท่องเที่ยวจากหลายประเทศที่มาเยือนเชียงรายประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องแวะวัดร่องขุ่นหรือ White Temple ขอบคุณข้อมูลจาก chiangraifocus.com หากใครที่เคยมาวัดร่องขุ่นแล้วตอนนี้ก็ควรจะมาอีกนะครับ เพราะที่นี่ได้ก่อสร้างอุทยานพระพิฆเนศงดงามตระการตา ศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติจากความไม่เชื่อสู่แรงศรัทธา อีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของวัดก็คือถ้ำศิลป์ ศิลปะชี้ทางทุกขภูมิสู่สุขภูมิ จุดท่องเที่ยวแห่งใหม่เอาใจคนชอบพุทธศิลป์ สถานที่แห่งนี้สวยประทับใจมากนะครับ ราคาค่าเข้าชม 50 บาท
Mid year mid of
เรียบร้อยแล้วนะครับกับการท่องเที่ยววัดร่องขุ่นนะครับ หรือว่า White Temple ที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ ท่านประทับใจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer ด้วยนะครับ ในช่วงไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนาไทย แล้วพบกันใหม่ครับ